เรียนผู้บังคับบัญชา ดิฉันนางสาวยุวธิดา ทัดเทียม ตำแหน่งผู้ดูแลเด็กทักษะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดบ้านแขมเจริญ ขอรายงานผลปฏิบัติงานของพนักงานจ้างตามภารกิจ ในรอบประเมินครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ผลงานโดดเด่นโครงการนิทานยามเช้า ประโยชน์ของนิทานสำหรับเด็กปฐมวัย สำหรับเด็กๆ นิทานเป็นตัวกระตุ้นทักษะทางสายตาการฟัง และเพิ่มคลังคำศัพท์ และนิทานบางเล่มก็ยังช่วยเสริมพัฒนาการด้านผิวสัมผัสได้อีกด้วย
ชอบเล่นน้ำฝนเย็นฉ่ำชื่นใจ ฝนตกสู้ซ่าสู้ซ่า กุ้งกิ้งยิ้มล่าเล่นฝนเย็นสบาย ช่วงนี้หน้าฝนนะคะฝนตกบ่อย กุ้งกิ้งเล่นจนตัวเปียกแม่ตะโกนเรียกด้วยความตกใจ แม่ดุเข้าบ้านเดี๋ยวนี้ ตนจริงดูสิตากฝนได้ยังไง แม่ให้สระผมอาบน้ำกุ้งกิ้งทำทันทีทันใดสระผมสะอาดผมทั่วฟอกสบู่ถูตัวอาบน้ำเย็นใจ ตากฝนเสร็จแล้วต้องมาอาบน้ำใช่ไหมคะอ่า รุ่งเช้าตื่นมาเป็นหวัดคัดจมูก ฟุดฟิตมีน้ำมูกไหลไอจามอ่อนเพลียปวดหัวครั่นตัวครั่นเนื้อคล้ายจะเป็นไข้ เออตื่นเช้ามาเป็นอะไรคะเป็นหวัดมีน้ำมูกมีไอมีจาม แม่ช่วยเช็ดตัวให้ก่อนพ่อก็รอป้อนข้าวตุ๋นซุปไก่กินข้าวหน่อยนะลูกจ๋าแล้วค่อยกินยาจะได้หายไวๆเป็นไข้ต้องทำอะไรคะกินอะไรคะกินกินข้าวแล้วก็กินยา จะได้หายเร็วๆใช่ไหมคะ แม่บอกหนูจะเป็นหวัดเพราะเจ้าไปไวรัสตัวร้ายตากฝนจนตัวเปียกเชื้อโรคเยอะแยะมีอยู่ทั่วไปเห็นไหมคะเชื้อโรค เชื้อโรคสีอะไรคะ สีเขียวมีเชื้อโรค ถ้าหากร่างกายอ่อนแอก็จะพาแพ้ต่อเชื้อโรคร้ายทำให้ครั่นเนื้อครั่นตัวเจ็บคอปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ เออใช่ไหมคะเวลาเป็นไข้ตัวร้อนไหม ตัวร้อนเช็ดตัวไหมคะเช็ดตัว นี่เห็นไหมกุ้งกิ้งติดที่เช็ดตัวด้วย ไวรัสอยู่ในอากาศเราจึงต้องคาดหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันเชื้อโรคร้ายไม่ให้กระจายไปติดใค เวลาเป็นหวัดให้ใส่อะไรคะ ใส่แมสอ่าเก่งมากตบมือตัวเองหน่อยจ้า
ด้วยความน่าสนใจของนิทาน ประกอบกับเรื่องราวที่มักจะได้รับการร้อยเรียงมาให้มีความน่าติดตาม ทำให้เด็กๆ เกิดสมาธิขึ้นจากการอ่านได้อย่างง่ายดาย เสน่ห์อย่างหนึ่งของนิทานคือ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ไม่รู้จบ
กุ้งกิ่งไปติดไข้กับเพื่อนใช่ไหมคะ ไปเล่นกับใครคะ ไปเล่นกับน้อยนา แล้วติดติดอะไรมา ติดไข้เป็นโรคอะไรคะ โรคอะไร โรคตุ่มตุ่มโรคอะไร โรคอีสุกอีใส เด็กทุกคนระวังด้วยนะคะ เวลาไปเล่นบ้านเพื่อนต้องล้างมือใช่ไหมคะ เวลาก่อนเข้าห้องเรียนก็ต้อง ทำอะไร ล้างมือ ล้างเท้าให้สะอาด ล้างหน้าล้างตา นะคะ
เพราะทุกครั้งที่หนังสือนิทานถูกเปิดอ่าน เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของเด็กๆ ก็มักจะตามมาเสมอ ช่วงเวลาของการอ่านนิทานก็มักจะเป็นช่วงเวลาที่ผ่อนคลายของเด็กๆ ขอขอบคุณคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลเดชขอขอบคุณค่ะ